กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งไทยทั้งลาวมื้อนี้มาพบพ้อกับแม่น้องพลอยยามอัน ไอ้ยามแมลงเนาะแม่น้องพลอยมา พาอันน้องฟุกน้องมุกมาขวดเขียดยามแมลงเพื่อได้เมื่อแกงกินเนี่ยแรงๆมามาเบิ่งนำกันนะแม่น้องพลอยสิมานบ่ อิหยังก็ลูก เกือบล่ม มานี่น้องมุก หากินบ่เลาะบ่ไกลดอกเลาะๆแค่บ้านนี่แหละช่วงนี้เพิ่นกำลังเพิ่นซาเพิ่นลือกันอยู่พ่อแม่พี่น้องไว้ว่าก็จะมี รถตู้จับเด็กหน่อยก็เลยบ่กล้าพาลูกไปใส่มาใส่ไกลๆมา หลุมแรกสิให้เบิ่ง อันใด เอาขามาให้เนี่ยว้ายมาแล้ว นี่ แกขาคำฟุกฟุก เอ้ย ฟุกไปเอามากาเอาขามให้น้องนะลูก นี่ตัวแรกแหกมา บ่แม่ตัวแรกแหกมาแต่ก็กวัดไปหลายคุ้มแล้วแต่ว่าบ่ได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง มามาเบิ่งนำกันอีก วัดอีก อีได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่เพิ่นเป็นอยู่เป็นคู่ตัวคุ้มนี่นะ โอ้ ขอโทษ นี่ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขนาด อืม ไหนจะตัว อีกสองตัว นี่ หากินบ่ไกลบ้านดอกเลาะๆแค่บ้านนี่แหละนี่เด้ นั่นดิอันนั้นจะเป็นบ้าน เดี๋ยวแม่น้องพลอยจะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง อันนี้กะ เฮ้ย เออถอดรถ นี่ก็เป็นทุ่งนาอยู่ตีนบ้าน อันนี้ก็เฮือนเพิ่น ให้ลูกกันละถือโลด ถือสิมือเด้อ เอาขามยาก ลูกกระสอนี่ หามา กวัดได้ไปหลาย คุ้มเติบละ แม่น้องไปเบิ่งต่อไปเบิ่งน้ำกันกับแม่น้องพลอย เอามานะมิดขอคู่ฮะลูก มาฟกฟกเอาคู่มาให้แม่ไว้ไว้ ฟก คู่ไปใส่เขียดแล้วแล้ว ได้อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทุลักทุเลหน่อยจังหน่อย เกือบน้องใส่คู่ก็ได้ลูกเออถือเอาหิวเอา ฟวก ฟวกเอาคู่มาใส่เขียดเร็วๆ จะยุกมันโม่นะ นี่ยังพี่เนาะ เบิ่งน้ำกันเลย เห็นละเห็นละ เห็นละเห็นละเห็นน้ำเมนของพ่อยปะ นี่ ได้ละ ไวขนาด อึบอึบอึบได้เขียวครับ อึบ อีกตัวหนึ่ง เขียดหน่อย น่าอยู่ในหลุม ตีนบ้าน ก็ได้กินแรง มาลงมามามาโอ้ย มาเร็วเร็ว มาอ่อนเขียดนี่ อันนี้ฟุก
เอามา เฮา เฮา
ไล่ไล่ เฮ้ยมันลงใส่ลูก
ตรงนี้
มาแม่แม่คุบมา มีบ่โอ้ลงนี่อีหลีพี่น้อง นี่เดี๋ยวแม่หักขาก่อนมาสิไป โอ้
แอวไม่ได้หรอก
ได้ยัง
เฮ้ยโอ้มา
ได้อบ นี่มีของแถม เดี๋ยวหักขาก่อน นั่นเอาไปไว้ไว้มันห้องกันนะ ขุดหลุมนี่แล้วบางอย่าง เบิดแล้ว นี่ตัวเดียว
นี่เด้
เบิดแล้ว มีซ้ำ
นี่เด้
มา หาเขียดไม่หลุม
ตาเอ๋
น้อยน้อยน้อยถอยถอยลูก อู้
มามา
ได้ปะ นี่ ไปเลยเอาไปใส่ เอาไปใส่อันคุคุ
นี่เนาะ
นี่พี่น้อง
เอ๋
เอาไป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 ใส่คุคุมัน
เอ เอ
อู้มันในห้องเอลเอล เขียดเลยละห้องเอลเอล
มาได้แล้ว
อย่าจกเด้อลูกอย่าจกเด้อ
เอาล่ะตุ๊ก อืม ปีกัปีกัปีกู
หก หก
มาแม่
ปิกปิกุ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 
มานี่ฮะ
หก
อืม
เดี๋ยวว่าอย่าเอาออก
ปีกับปีกับ จะเอ๋
ถอยถอยออกลูกถอยถอย ถอยมาสิถอยมาสิ นี่ เอาไปตั้งเอามาดอกแม่สิเอาไปเอาเอง
อืม
เอาเอาเอา
จื้อให้
ถือไหงเลยบัด โอ้ เขาบ่ถือไหกับปีนท้องไม่แห้งเลย ถือไหอยู่หากสัตว์คุณบอก
โอ้ยร่ม
อะ เลยกู หมก โอ้ย อ่ะถอยลูกคุก อือยังไง อือ ถอยเด้อ ถอยเด้อ
เขียดจ้ะ
เนียน นี่ซ้ำ
มีม่วงบ่ น้อยนั่นแหละ
มาเอาเขียดนี่ลูก เรียกพี่น้อง มาแล้วแล้ว
นี่
มาแล้วแล้วมาเอาเขียดนี่
ม่วงนะ
กล่องก้นเอาเขียด ขอโทษ
โอเค
ข้างในมือพอนี่ สามตัว เดี๋ยวจมอีกก่อนหามันค้าง
ขอบคุณ รับตาคนเนื้อ
เออเขียดหน่อย โอมดาบเอาเขียดก่อน
ชัดจ้า
มานี่ค่ะ มาแล้วแล้วมาเอามาเอาอันเอากูมาเขียดด้วยลูก หมก
นี่ ไปเอาทีกันไหม
มาเอามา
อุ้ย
นี่เรียกว่ามาน่ะ
ไง มึงอ่ะ เอาเขียดก็ได้กัน
มาลุ้นน้ำกันหลุมนี่สิมีบ่
จะรักเหรอ
แต่เก่ามันเป็นตาไม่เขียดนะนี่สิ
เอ๊ะเงือเกียมึงต้องเวลา
นี่
อ้าวผมมึงบ่หลายดอก
ตีกระปูหน่อย นี่ก็บ่มี
เบิ้ง ลูกกัน โอ้ยผมว่ากูแกงจริงนะ แกงมันกินไหม เขาจะบอกมึงอย่ากูคืออะไร
บรรยากาศ
มึงจะอบมึงไหน
ถอกอบได้ทั้งใดเพื่อที่หาได้ยังไปถอกอบ น้องมกว่าสิถอกอบถิ่มมาจ้ะ ได้ บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มึงเกิด กินกูกับมาห้ามกูซื้อขนม
แม่น้องพลอยกับไก่สิได้เมื่อแล้วล่ะเพราะว่ามันค่ำยันไอ้บ่มีคนหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเนาะ
ใจเจอ เฮ้ยน้ำนี่
แม่น้องพลอยก็ ขอจบคลิปเพียงแต่ซ้ำนี้ก่อนเด้อฝากขอบคุณขอบคุณฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ
แม่ได้